สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่าง พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล ปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยดำเนินงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรัง กว้าง สี่ เมตร ไม่มีไหลทาง ระยะทาง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร เพื่อให้ประชาชนได้ใช้เส้นทางสัญจรไปมาได้อย่างสะดวก สามารถขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้รวดเร็ว ซึ่งผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ หกสิบ ณ บ้านเมาะลาแต่ หมู่ที่ หก ตำบลทุ่งพ้อ อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ภารกิจของนักรบสีน้ำเงินที่การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จบข่าว สุรยาเจโซอ่าน